สวัสดีค่ะทุกคน นี่ค่ะ วันนี้ป้าการถ่ายทอด ความเป็นอยู่บ้านป้าการให้กับ พี่ๆเพื่อนๆน้องๆ แล้วก็ลูกหลานด้วยนะคะ ฝนตกไม่ได้เป็นอุปสรรคในการที่ป้าการจะมาพบกับทุกคนเลยนะคะ นี่ค่ะ วันนี้ป้าการกางร่มมาค่ะ น้องๆคะป้าการอยากจะบอกว่าป้าการน่ะ เมื่อวานนี้นะคะ ที่ไม่ได้ลงคลิปน่ะป้าการเลื่อนกระถางกุหลาบทั้งหมดค่ะ ไปไว้ซุมเดียวกันค่ะนะคะ แล้ววันนี้ฝนก็กำลังตกค่ะ ดูสิคะน้ำหยดจากร่มนะคะ ป้าการดูแลตัวเองอยู่นะคะ เสียงป้าการยังสดใสใช่ไหมขอบคุณมากๆค่ะ ที่รอป้าการเนาะป้าการก็รอให้ทุกคนเข้ามาพบกันเหมือนกันนะคะ นี่ค่ะ ถึงป้าการจะ ฝนตกนะคะ ก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะ ในการที่เราจะมาพบกันเนาะนี่ค่ะอเล็กซานดรีนค่ะน้องๆค่ะ ติดตูมค่ะนะคะ นี่วันนี้ป้าการใช้ที่ถือค่ะ เอากล้องใส่ที่ถือเนาะ แล้วก็ถ่ายค่ะ นะคะน้องๆคะดูสิคะฝนตกน้ำเต็มเปี่ยมไปหมดเลยค่ะ แล้วก็พื้นบ้านป้าการเนาะลื่นด้วยนะ มีดินเหนียว พอดีเมื่อวานนะคะป้าตัด หญ้าค่ะนะคะ ตัดหญ้าพอดีฝนมันไม่ตกหน่อยนึงนะคะ ป้าก็ตัดหญ้าป้าการก็ขนกระถางกุหลาบค่ะ นี่ค่ะ บริเวณกุหลาบป้าการเนาะฝนก็ไหลผ่าค่ะ น้ำนี่ไหลผ่าแปลงกุหลาบไปเลย ปุ๋ยแกบขี้ไก่ที่ป้าการโรยเอาไว้ก็หายไปกับสายน้ำค่ะ แต่ป้าการเจอปัญหาแค่นี้ไม่ใช่เป็นอุปสรรคเลยนะคะ น้องๆคะ บ้านอื่นหลังอื่นเป็นยังไงบ้างเนาะป้าการ ไม่รู้จะทำไงเนาะแต่ประเทศไทยเรานี่ยังโชคดีนะคะ ที่เราไม่ได้อยู่ริมทะเล ยกเว้นพี่น้องชาวภาคใต้เนาะที่มี ชายฝั่งติดทะเลทั้งสองด้านเนาะทั้งด้านอ่าวไทยแล้วก็ด้านอันดามันเนาะ ก็อาจจะประสบมากกว่าเรานะคะ เราอยู่ภาคอีสานก็เจอแค่นี้นะคะ depression นะคะ เราไม่เจอพายุโซนร้อนที่พัดกระหน่ำบ้านหลังคาเปิง ทุกสิ่งทุกอย่างราบพนาศูนย์ไปกับสายฝนนะคะ เรายังโชคดีค่ะ เรายังโชคดีนะคะ ที่ได้เกิดมาเป็นคนไทยเนาะบริเวณเราก็อยู่นี่โอเคเลยค่ะ ประเทศไทยเราเนาะอุ้ยลื่นค่ะน้องๆค่ะ นะคะ นี่ค่ะ ป้าการจะให้ดู นี่ค่ะ มองเคอนะคะ มองเคอค่ะน้องๆค่ะ มองเคอกำลังบานค่ะ นี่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  แล้ววันนี้อาจจะช้าหน่อยนะคะ แต่ไม่เป็นไรค่ะ กุหลาบหน้าฝนของป้าการพร้อมให้ดูค่ะ นี่ค่ะน้องๆค่ะ มองเคอค่ะ ดูสิคะเขาบานแข่งกับฝนค่ะ อุ้ยสวยน่ารักมากเลยนะคะ นี่ค่ะป้าการก็เอาร่มหนีบข้างหูค่ะ แล้วก็เลยนี่ค่ะ โอ้นี่คออันนี้คอหักลงไปเลยค่ะ น้องๆค่ะ เราก็ต้องปรับตัวเข้ากับสถานการณ์เนาะฝนตกเราก็อยู่ได้ค่ะแต่อย่าให้เป็นหวัดนะ อย่าให้เป็นหวัดดูแลร่างกายให้ดีนะคะถ้าใครไปถูกละอองฝนมาตากฝนมานะคะให้อาบน้ำสระผมเลยค่ะ นะคะอาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเราจะไม่เป็นหวัดเราจะไม่ป่วยค่ะพอดีลูกชายประการอยู่กรุงเทพเนาะกำลังเป็นไข้หวัดอยู่โทรมาถามแม่แม่ไข้ขึ้นตั้ง38จะเป็นไข้เลือดออกหรือเปล่าจะเป็นโควิดเขาตรวจดูแล้วก็ไม่เป็นโควิดค่ะ ประการก็เลยบอกว่าแล้วได้ออกไปถูกละอองฝนไหมไปถูกไปเปียกฝนมา แล้วได้อาบน้ำสระผมหรือเปล่าประการก็ถามเนาะ เขาบอกว่าไม่ได้อาบนั่นแหละ ถ้าเราไปถูกละอองฝนมาหรือว่าไปโดนฝนมานะคะน้องๆให้เข้าบ้านแล้วก็อาบน้ำสระผมเปลี่ยนเสื้อผ้านะคะเช็ดผมให้แห้งรับรองค่ะทำร่างกายให้อบอุ่นรับรองเราจะไม่ป่วยเลยนะคะน้องๆประการก็ทำมาแบบนี้ตลอดค่ะ บางคนอาจจะทราบแล้วบางคนอาจจะยังไม่ทราบนะคะ ถ้าเราอยากจะไม่ป่วยก็ต้องดูแลตัวเองค่ะวิธีการง่ายๆนะคะถ้าออกไปถูกละอองฝนเปียกฝนมาก็ให้มาอาบน้ำสระผมค่ะนี่ค่ะน้องๆค่ะมาสุราของประการ เริ่มอันนี้ดอกนี้บานนานนะคะบานนานบานทุนนะคะก็จะเป็นแบบนี้นะอันนี้เพิ่งแย้มๆค่ะ เนี่ยค่ะกุหลาบหน้าฝนนะคะน่ารักมากเลยค่ะแล้วลาเวลล่านะคะก็กำลังติดดอกค่ะน้องๆ ประการไม่อยากจะเดินไปมากค่ะเพราะว่าเดินมากเดี๋ยวลื่นล้มเนาะ เดี๋ยวจะลื่นค่ะก็เลยวันนี้ประการแต่งตัวใส่บูทค่ะ เดี๋ยววันนี้เรา มาเจอกันหน่อยดีไหมคะนี่ค่ะวิว นะคะเดี๋ยวเราเจอกันหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนนะคะวันนี้ประการใส่ชุดกันฝนค่ะนะคะใส่ชุดกันฝนแล้วก็ใส่รองเท้าบูทด้วยค่ะโทษนะคะนี่ค่ะ ใส่บูทด้วยนะคะ นี่แหละ นะคะถามว่าประการทำไมจะต้องถ่ายคลิปด้วยอุ้ยประการก็วันนี้จะทำขนมปังใส่ไส้ค่ะพอดีกำลังพักแป้งอยู่ก็เลยเอ๊ะจะทำอะไรดีก็เลยถ่ายคลิปดีกว่าเนาะ ถึงฝนจะตกเราก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคค่ะแล้วก็ประการก็สบายดีนะคะขอบคุณนะคะที่เป็นห่วงนี่ค่ะคินดาบูของประการนะคะ น้องยังอยู่ดีมีสุขค่ะ นะคะเด็ดดอกออกไปเยอะแล้วค่ะนะคะ ดอกกำลังแย้มก็สวยๆนะคะน้องๆแต่น่าสงสารน้องมากเลยค่ะที่มามีรอบดอกตอนฤดูฝนพอดีเลยเนาะ เนี่ยค่ะเบเบอรี่ของประการก็กำลังนะคะนี่ค่ะน้องๆค่ะสวยมากๆเลยค่ะเบเบอรี่นะคะ นี่นะดูซิดูซิสวยไหม นะคะเบเบอรี่กำลังจะแย้มสองดอกค่ะน้องๆวันนี้ประการไม่มีมือไปจับนะคะ อันนี้ก็โป๊บจอนปอค่ะ น้องหนึ่งบอกว่า ถ้าเป็น tea rose จะดีค่ะประการเป็น tea rose ค่ะน้องๆค่ะนะคะน้องหนึ่งคะประการเป็น tea rose นะแต่เป็น mini tea rose ค่ะกิ่งเขาห้อยค่ะเพราะว่าโดนฝนเนาะ พอโดนฝนแล้วกิ่งเขาก็เรียวนะคะเพราะว่าเขาเป็นกุหลาบพุ่มสูงเนาะ แล้วเขาก็ห้อยหมดเลยค่ะนู่น Bishop Castle ก็ห้อยค่ะ คอนสแตนต์ก็ห้อยค่ะนะคะ ทำไมถึงห้อยคะน้องๆสาเหตุหนึ่งก็คือฝนตกเนาะพอฝนตกปั๊บกลีบของเขาเยอะค่ะกลีบเยอะฟอร์มเขาได้นะคะฟอร์มเขาแข็งแรงต้นเขาแข็งแรงเขาก็ ให้ดอกที่ดกค่ะนู่นค่ะ ให้ดอกดกแล้วเขาก็ห้อยหมดทุกดอกเลยค่ะไม่ว่าไม่เว้น ดอกตูมนะคะโอ้โห ถ้าเป็นหน้าหนาวเนี่ยค่ะจะสวยขนาดไหนเนาะนี่ค่ะป้าการจะให้ดูลาวิลล่าของป้าการเนาะนู่นน่ะกระดอกบนสุดเนาะลาวิลล่านะคะแล้วก็มาโซล่าก็กำลังแย้มๆค่ะติดตูมเต็มเลยค่ะน้องๆค่ะ นี่แน่ฝนเนาะถ้าไม่มีฝนเนี่ยจะพาชมให้งามกว่านี้เลยนะ นี่ค่ะยอดของโมนาลิซาฝั่งทางนี้นะคะก็เริ่ม ตั้งแล้วค่ะเริ่มตั้งเริ่มเยอะแล้วเนาะ นี่ค่ะน้องๆค่ะ กุหลาบนะคะไม่ว่าจะหน้าไหนเนาะถ้าต้นเขาแข็งแรงแล้วนะคะห้ามไม่อยู่เลยค่ะน้องๆเขาก็จะออกดอกให้เราเห็นนะคะติดตูมติดยอดแบบนี้เยอะๆเลยค่ะเนี่ยทุกต้นเลยค่ะน้องๆค่ะ โอ้ยประการนี่เนาะฝนตกก็ยังอุตส่าห์มาถ่าย <laughs> ก็คิดถึงค่ะคิดถึงนะคะ แล้วน้องๆคะประการจะบอกข่าวดีเนาะตอนนี้ประการได้10 เหรียญแล้วค่ะก็รอให้ทางYouTube นะคะเขาส่งเมลมาบอกว่า เรายินดีกับคุณด้วยเดี๋ยวเราจะส่งพินไปให้คุณอะไรประมาณนี้ค่ะประการก็รออยู่นะคะต้องขอบคุณน้องๆมากเลยนะคะทุกคนเลยค่ะทั้งพี่ๆน้องๆเพื่อนๆแล้วก็ลูกหลานด้วยนะทั้งลูกหลานผู้หญิงและลูกหลานผู้ชายเนาะที่เข้ามาดูให้ประการเนาะที่เข้ามาชมกุหลาบให้ประการ ทำให้ประการน่ะตอนนี้เดี๋ยวประการรอรับพินค่ะแต่ไม่รู้เนาะ ก็แล้วแต่ระบบเขาแหละเนาะเขาให้มาก็เราก็จะสร้างรายได้ต่อไปค่ะ ถ้าเขาไม่ให้มาเราก็ถ่ายทำของเราต่อไปค่ะน้องๆค่ะ นะคะไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยค่ะนะคะ แต่ที่ประการรอให้เขา ก็เพราะว่า เรามีโอกาสที่จะสร้างรายได้ตรงนี้เราก็สามารถทำได้เนาะดีกว่าเราอยู่ว่างๆเนาะประการเกษียณแล้วประการก็จะใช้ชีวิตแบบนี้แหละค่ะ อยากทำอะไรก็จะทำค่ะจะใช้ชีวิตให้มีความสุขเนาะ อะไรที่มันไม่ดีไม่งามเราก็ไม่รู้ก็รู้เรารู้หมดแล้วล่ะค่ะอะไรไม่ดีไม่งามเนาะ ฉะนั้นเลยอะไรที่เป็นสิ่งดีๆงามแล้วก็เอามาแบ่งปันกันเนาะนี่ค่ะน้องๆคะต้นนี้ประการไม่ยกไปเพราะว่าประการจะเอาลงไว้กับเพื่อนเขาค่ะนี่ค่ะ เลดบาคาร่านะคะอยู่ในกระถางที่มีต้นเดียวของประการนี่แหละนะคะ ประการจะเอาไปไว้ตรงนั้นค่ะตรงดินที่ว่างๆตรงนั้นเนาะแต่เดี๋ยวรอให้ฝนหยุดไปก่อนเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบ ประการจะไม่ตัดต่อนะคะวันนี้นะประการกำลังฝึกหัดอยู่นะคะ นี่ค่ะโอ้โหดูสิคะฝนแรงนะคะเนี่ยดู น้ำฝนค่ะดูนะคะ สายฝนค่ะน้องๆค่ะตรงไหนก็มีแต่น้ำค่ะ นี่ค่ะน้ำไหลค่ะดูสิคะ บริเวณบ้านประการนะคะดีไม่ดีนะคะเนี่ยกลัวนะคะกลัวดินจะสไลด์เพราะว่าเราอยู่ที่สูงเนาะ เราอยู่ที่สูงค่ะ นะคะ นี่ค่ะ เดี๋ยวเราไปดูกุหลาบกระถางกันค่ะน้องๆค่ะประการ นี่ค่ะ ดูสิคะน้ำไหลตลอดทางเลยนะคะ แต่ไม่ต้องเป็นห่วงนะคะ ประการป้องกันตัวเองค่ะ ใส่เสื้อกันฝนด้วย นะคะ นี่ค่ะ กุหลาบตากฝนทั้งคืนทั้งวัน 100% เลยค่ะน้องๆค่ะ ประการยกมาแล้วค่ะ นี่ ยกมาไว้รวมกันตรงนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหน้าหนาวนี้เขาจะเบ่งบานตรงนี้ค่ะน้องๆนะคะเขาจะอยู่กันตรงนี้นะคะ ประการก็จะ มาดูแลเขาตรงนี้นะคะ นี่ค่ะ ประการขยับเข้ามา อันนี้ก็คือไดนามิกค่ะน้องๆค่ะ นี่ไดนามิกนะ ไดนามิกค่ะกำลังแย้ม น่ากลัวจะบานไม่ได้ค่ะ เพราะว่าถ้าอากาศ น้องจะบานได้ดีในหน้าหนาวค่ะ เพราะว่าประการสังเกตเห็นแล้วเนาะแต่วูวูเซล่าสิคะน้องๆค่ะดูสิคะ ไม่ต้องรอหน้าหนาวค่ะ หน้าฝนหน้าร้อนหน้าไหนน้องก็บานได้หมดเลยค่ะ แล้วอันนี้ก็มูนสโตนค่ะน้องๆ มูนสโตน นี่ค่ะ โดนฝนนะคะ ดอกน้องใหญ่เนาะน้องโดนฝนน้องก็เลยเป็นอย่างนี้ค่ะ คอหักหมดเลยค่ะ นี่ค่ะนะคะ ฝนแรงมากๆเลย นะคะ นี่ประการเอามาไว้ตรงนี้ด้วยกันค่ะ แต่น้องๆคะทราบไหมคะ ตรงนี้นะคะเป็นร่องลมนะประการนี่เสี่ยงภัยให้กับกุหลาบเหมือนกันนะคะ เนี่ย เอามาไว้ตรงนี้ก็ถือว่าเสี่ยงภัยก็คือเขาเป็นร่องลมค่ะน้องๆ ถ้าลมมาพายุมานะคะ ตรงนี้ก็จะโดนก่อนเขาเลย นี่ค่ะ Blue River นะคะ Blue River สวยมากๆเลยค่ะน้องๆคะยังบานไม่หมดเลย นี่ดูซิฝนก็ตกใส่นะคะ กิ่งก้านน้องก็สวยงามแข็งแรงนะคะ กระถางไม่ใหญ่นะคะ นี่กระถางเบอร์15ค่ะ แล้วอันนี้กระถางเบอร์16ค่ะ ROE ก็อยู่ในกระถางเบอร์15นะคะ นี่นะน้องๆเนี่ยค่ะประการมีโรคประจำตัวชนิดหนึ่งคือชอบเป็นตะคริวค่ะ พออากาศเย็นเนาะเนี่ยมือประการหงิกเลยค่ะน้องๆนี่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 ประการให้ดูนะคะนี่มือประการเป็นอย่างนี้ค่ะ นี่ค่ะ เนี่ยคือเขาเป็นตะคริวค่ะน้องๆโอ้ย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 นี่ค่ะ นี่ค่ะ คือเป็นอย่างนี้ค่ะ มือเนี่ยเป็นตะคริวนะคะ นี่ ประการไม่ได้ทำนะนี่มันเป็นเองเป็นกระเส้นค่ะน้องๆค่ะนี่ค่ะ อายุมากแล้วเนาะแล้วประการก็เหมือนขาดวิตามินอะไรนี่แหละประการกินอาหารไม่ค่อยครบหมู่ค่ะ โอ้ นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะ เรารู้สภาพร่างกายอยู่เนาะ นี่ค่ะ ROE ค่ะ ดูสิคะ เจอฝนแล้วน้องก็ดอกห้อยหมดเลยค่ะ แล้ว อันนี้ก็ เหลืองเฉลิมพระเกียรติค่ะน้องๆค่ะ เอามาไว้รวมกันตรงนี้ค่ะ แล้วเขาก็มีกิ่งกระโดงขึ้นมาให้ประการด้วยนะ นี่ กุหลาบใหม่ค่ะ นี่กุหลาบใหม่ทั้งหมดเลย นะคะ ทุกกระถางแตกยอดแตกกิ่งใหม่หมดเลยค่ะน้องๆ นะคะ ก็อาจจะมีแมลงมีหนอนบ้างเนาะแต่ป้าการยังไม่ได้เช็คดูปล่อยเข้าไปก่อนค่ะตอนนี้ นะคะหนอนอยากจะมากินก็มาได้ช่วงนี้นะคะเดี๋ยวป้าการก็ต้องเดินดูนะคะ นี่ค่ะ มีหลายต้นค่ะน้องๆค่ะ กำลังแตกยอดแตกกิ่งใหม่หมดเลยนะคะบางอันก็ติดกิ่งกระโดงย่อยมาค่ะน้องๆบางอันก็กระโดงใหญ่เลยนะคะนี่กระโดงออกมาจาก หัวกะโหลกเลยนะ โอ้ตะคริวกินมือค่ะน้องๆค่ะ อ้าวเป็นแบบนี้นี่เองเนาะอายุมากแล้ว นี่ค่ะน้องๆค่ะบูริเวอร์เนาะ น้องตั้งตะงานสวยงามนู่นค่ะบ้านหลังใหญ่ของบ้านพี่ชายใหญ่ค่ะอันนี้บ้านป้านะคะบ้านพี่สาว อันนี้บ้านป้าการค่ะนี่ค่ะอยู่ด้วยกันค่ะพี่น้องเนี่ยค่ะป้าการเคยพูดว่าเนาะตอนเล็กๆนะคะต่างคนก็ต่าง ปากกัดตีนถีบเนาะ เพื่อเอาชีวิตรอดเนาะเพื่อให้ตัวเองเติบโตมาในสังคมเมืองไทยเนาะ เราก็ต้องผ่านพ้นไปค่ะน้องๆบางทีนะคะ บางอย่างเขาบอกว่าต้นทุนคนเรามันไม่เท่ากันใช่ค่ะเราเลือกที่จะเป็นได้ค่ะน้องๆค่ะเมื่อก่อนนะคะ สมัยป้าการเป็นนักเรียน มัธยมเนาะป้าการไปเรียนในเมืองคนเดียวเนาะไปอยู่บ้านพ่อน่ะเขาพ่อป้าการเนี่ยค่ะเป็นคนที่มองการไกลมากเลยนะคะไปซื้อที่ไว้ในเมืองค่ะ ก็แล้วก็ยกบ้านนะคะที่ไม่ได้เยอะค่ะ50 ตารางวายกบ้านเอาไว้ แกก็คงจะคิดว่า เดี๋ยวเวลาลูกโตขึ้นลูกไปเรียนหนังสือลูกก็ต้องไปอาศัยอยู่จริงๆเลยค่ะน้องๆพอโตขึ้นนะคะเราก็ต่างคนต่างต้องเข้าไปเรียน ในโคราชเนาะพอไปเรียนเสร็จเราก็ต้องไปอยู่ค่ะไปอยู่ในบ้านในเมืองเมื่อก่อนนะคะมันไม่มีสิ่งยั่วตายั่วใจแบบนี้นะคะมันไม่มีอย่างทุกวันนี้นะคะป้าการยังว่าเอ๊ะถ้าป้าการเป็นคนสวย ถ้าป้าการเป็นคนงามและป้าการเป็นคนชอบเที่ยวนี่ป้าการไม่ได้มาเป็นครูหรอกค่ะน้องๆป้าการต้องไปทำอาชีพอื่นแน่นอนเลยเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วกว่าป้าการจะได้แต่งงานก็นู่นค่ะอายุตั้ง20 26 27แล้วค่ะน้องๆถ้าเป็นอย่างทุกวันนี้นะคะ16 17จะเหลือเหรอคะเพราะว่าทุกวันนี้ค่ะโลกมันเปลี่ยนไปแล้วเนาะสิ่งแวดล้อมสิ่งยั่วตายั่วใจมันเยอะมากๆเลยค่ะมันต้องขึ้นอยู่กับการสะกดกั้นเหมือนกันนะเมื่อก่อนนะคะป้าการขาดเรียนน่ะ ก็คือไม่สบายค่ะและอยู่บ้านไม่เคยไปดูหนัง เมื่อก่อนค่าดูหนังก็5 บาท 7 บาทค่ะ แต่ป้าการก็ไม่เคยที่ว่าจะไปดูหนังเนาะอยู่ในโคราชเมื่อก่อนโรงหนังตั้งหลายโรงค่ะเจริญรัตน์โรงหนังอะไรล่ะ อะไรโอ้ตั้งเยอะแยะค่ะเฉลิมวัฒนารามาเฉลิมวัฒนานะคะ มันเป็นอดีตไปหมดแล้วค่ะน้องๆคะแล้วเราก็ไม่ได้ไปเที่ยวเนาะ เนี่ยค่ะมันขึ้นอยู่กับ การวางตัวของเราด้วยเนาะการที่เรา วางตัวแล้วก็เราก็ไม่ได้มีปัจจัยด้วยค่ะน้องๆค่ะเราไม่ได้มีเงินเหลือเฟือพอที่ เสาร์ที่จะต้องไปดูหนังเสาร์ที่จะต้องไปเดินห้างทารานะคะเมื่อก่อนห้างแรกนะคะทาราค่ะห้างสองก็พาต้าแล้วก็คังนะคะ เดี๋ยวนี้ปิดตัวหมดแล้วค่ะนะคะโลกมันเปลี่ยนนะคะความเจริญอย่างอื่นมันเข้ามาค่ะ โอ้ยน้องๆคะ นี่ค่ะเดี๋ยววันนี้เราจะพบกันแค่นี้แล้วค่ะน้องๆคะ เพราะว่าประการเป็นตะคริวนิ้วยังไม่หายเลยค่ะเดี๋ยวต้องไปนวดยาหมองค่ะนะคะวันนี้ประการทำขนมปังใส่ไส้นะคะวันนี้จะทำไส้หมูหยอง มายองเนสนะคะไส้หมูหยองไส้ลูกเกด ไส้หมูหยองไส้ลูกเกดไส้ ฮอทดอกไส้ปูอัดค่ะแล้วก็ไส้มะพร้าวกวนนะคะ มี 4-5 ไส้ค่ะวันนี้เดี๋ยวจะทำเนาะ ถ้าไฟไม่ดับก็จะได้กินขนมปังอร่อยอร่อยนุ่มๆค่ะน้องๆค่ะขอบคุณมากนะคะน้องๆค่ะที่ ช่วยการส่งเสริมให้กำลังใจป้าการมาโดยตลอดเนาะวันนี้ป้าการจะขออนุญาตพอแค่นี้ค่ะพอได้มาเจอกันเนาะ เรามาเจอกันเรามาพบกันค่ะน้องๆค่ะเดี๋ยววันหลังป้าการมีเรื่องราวอะไรดีๆป้าการก็จะมาคุยกับน้องๆอีกเนาะวันนี้ฝนตกค่ะแล้วก็มือเป็นตะคริวค่ะ เดี๋ยวขออนุญาต เจอกันในคลิปหน้านะคะน้องๆค่ะสวัสดีค่ะ